สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนกันนะคะในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ การหารทศนิยมกับจำนวนนับโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ย้ำนะคะวันนี้นะคะเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนมาช่วยในการหารนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมาทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมก่อน ทีนี้นะคะ การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมนะคะ สามารถทำได้ยังไงลองทบทวนกันนะคะ4ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้ว่ายังไงคะ4ส่วน10เนี่ย ส่วนเป็น10ถ้าส่วนเป็น10แสดงว่าจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ใช่ค่ะ ถ้าส่วนเป็น10จะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาเขียนนะคะ ให้อยู่ในรูปทศนิยม1ตำแหน่งได้ว่า 0.4 ใช่ไหมคะ คือเราเอาเลขที่เป็นตัวเศษเนี่ยมาเขียนนะคะ ดังนั้นแล้วเราก็จัดมาให้อยู่ในรูปทศนิยม1ตำแหน่ง 1ตำแหน่งก็คือต้องมีเลขที่อยู่หลังจุดเนี่ย1ตัวก็เลยได้ว่า 0.4 นั่นเองมาดูตัวต่อไปนะคะ ส่วนเป็น100ส่วนเป็น100มี0อยู่2ตัวแสดงว่าจะเขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ เราจะนำไปเขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ทีนี้ข้างบนตัวเศษเนี่ยเป็นเลข9เราก็เลข9มาเขียนก่อนเลยว่า9จากนั้นนะคะเราจะเขียนทศนิยม2ตำแหน่ง เราจะไม่เติม0ไปด้านหลังนะคะ แต่เราจะเติมไปทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะได้ว่า0นะคะ แล้วก็จุดแล้วก็เติม0ไปอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ จากนั้นมาดูต่อค่ะ แบบนี้ตัวส่วนเป็น 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 มี0อยู่ทั้งหมด3ตัว แสดงว่าจะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะ เราจะนำไปเขียนเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง เราก็มาดูที่ ตัวเศษก่อน ตัวเศษของเราตอนนี้นะคะเป็น567 เราก็เอาตัวเศษมาเขียนค่ะ567จะเขียนเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเราก็จุดเลยค่ะตรงนี้เพราะมีเลขอยู่3ตัวพอดีเลย แล้วก็เติม0ไปข้างหน้า1ตัวนะคะ เราก็จะได้ว่า 0.567 นั่นเองนะคะ มาดูตัวต่อมา31ส่วน10 10มี0อยู่1ตัว แสดงว่าเราจะเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เอาตัวส่วนมาเขียนค่ะ ส่วนคือ31ทีนี้เราจะเขียนมันให้อยู่ในรูปของทศนิยม1ตำแหน่งจะต้องมีจุด มีเลขอยู่หลังจุด1ตัว ดังนั้นจุดก็เลยต้องอยู่ระหว่าง3กับ1ค่ะ ก็เลยได้ว่า 3.1 นั่นเอง นะคะ ต่อมา205ส่วน10 205ส่วน10เนี่ย10ส่วนเป็น10นะคะ10มี0 1ตัวเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ เราก็จะนำมาเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง นำตัวเศษมาเขียนเลยค่ะ205เขียนไปเลย205 จากนั้นนะคะ เนื่องจากเราจะเขียนมันให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ มันก็ต้องมีเลขอยู่หลังจุด1ตัว ดังนั้นจุดก็เลยต้องอยู่ระหว่างเลข0กับเลข5เพื่อที่จะได้มีเลขอยู่หลังจุด1ตัวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เป็นการทบทวนเนาะต่อมาทบทวนอีกสัก1อย่างนะคะ ก็คือการเปลี่ยนจากตัวที่มันเป็นทศนิยมอยู่เนี่ยไปเป็นเศษส่วนนะคะ มาดูตัวแรกเลย 0.6 เขียนในรูปเศษส่วนได้ว่าอย่างไร เราก็มาดูค่ะ 0.6 เนี่ย 0.6 ตอนนี้นะคะ มันอยู่ในรูปของทศนิยม1ตำแหน่ง เพราะว่ามีตัวเลขอยู่หลังจุดเนี่ย1ตัว ดังนั้นนะคะ ทศนิยม1ตำแหน่ง แสดงว่าส่วนของมันก็จะต้องเป็นส่วนอะไรคะจำได้ไหมคะ ทศนิยม1ตำแหน่งส่วนเป็น10นั่นเอง เพราะมี0อยู่1ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เอาตัวเลขที่อยู่หลังจุดมาเขียนก่อนเลย ก็คือเลข6ใช่ไหมคะ6ส่วน10ก็จะเขียนได้ว่า6ส่วน10นั่นเอง ต่อมาตัวนี้นะคะ ทศนิยม 0.367 เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยม3ตำแหน่งส่วนจะเป็น 1,000 ก็คือมี0อยู่3ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ตัวเลขมาเขียนเลยค่ะ ตัวเลขที่มีอะไรบ้าง เอามาเขียนให้หมดเลย แต่ถ้านะคะ ถ้ามันเป็นเลข0อยู่ข้างหน้านะคะ เวลาเราเขียนจำนวนนับ เราเอาตัวเลขมาเขียนหมด สมมติเราเขียน0 3 6 7 นะคะ มันก็มีค่าเป็น367อยู่ดีนะคะ ดังนั้นครูเลยไม่เอาเลข0ข้างหน้ามาเขียนนะคะ เราก็จะได้ว่า367นะคะ ส่วน 1,000 ค่ะ เพราะว่ามีเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ข้อนี้ค่ะ 0.05 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นส่วนต้องเป็นอะไรคะ 2ตำแหน่งส่วนเป็น100นั่นเองนะคะเราก็ไปเขียนค่ะ เลข5เพราะว่า0 2ตัวข้างหน้าเอามาเขียนก็ไม่มีค่าใช่ไหมคะ ก็ส่วน100นะคะ ดังนั้น 0.05 นะคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า5ส่วน100 ตัวต่อมาค่ะ ตัวสุดท้าย 20.70 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นส่วนเป็น100 มี0อยู่2ตัว แล้วก็ตัวเลขมาเขียนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้องเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดมาด้วย เพราะว่ามีค่านะคะ 2070 นะคะ ส่วนเนื่องจากนะคะมันเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะส่วนก็จะเป็น100นะคะ แต่ข้อนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่านะคะ ข้อนี้เราสามารถมองได้2แบบ เราจะมองแบบนี้เลยก็ได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดเราเขียนตัวนี้ใหม่ในรูปของทศนิยม1ตำแหน่งก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะ0ตรงนี้เราตัดออกได้ ถ้าเกิดเราเขียนมาในรูปของทศนิยม1ตำแหน่งเนี่ย มันก็จะสามารถนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ โดยที่เศษส่วนตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวครูขอเขียน 20.7 ใช่ไหมคะ ก็จะสามารถนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของ207ส่วน10ได้ หรือนะคะ เรามองตรงนี้ก็ได้0มันสามารถตัดกับ0ตัวนี้ได้นะคะ มันก็จะเหลือนะคะ หรือ 207 ส่วน 10 นั่นเองนะคะ อันนี้เขียนได้2แบบ เขียนแบบไหนก็ได้ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทบทวนมาแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าเราจะนำความรู้เก่าของเรา ความรู้ตรงนี้ไปช่วยในการหารนะคะ ทศนิยมกับจำนวนนับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนได้ยังไงนะคะเรามาดูที่ตัวอย่างแรกเลยค่ะ ข้อที่ 1 1.1 หารด้วย 2 1.1 หารด้วย 2 นะคะ เราก็เริ่มหารเลยค่ะ 1.1 หาร 2 นะคะ ครูก็จะเริ่มจากการนะคะ เปลี่ยนทศนิยมตัวนี้ค่ะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนซะก่อน ซึ่ง 1.1 นะคะ เขียนในรูปเศษส่วนได้ว่า 11 ส่วน 10 ใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนเลยค่ะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ว่า 11 ส่วน 10 นะคะ หารด้วย 2 นั่นเอง ทีนี้มันอยู่ในรูปของการหารนะคะ เศษส่วนกับจำนวนนับแล้ว ซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้วจำได้ไหมคะ การหารเศษส่วนกับจำนวนนับ เราก็สามารถนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนหรือการคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั่นเอง แต่ตัวตั้งเหมือนเดิมเราก็ลอกตัวตั้งมาค่ะ 11 ส่วน 10 เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ จากนั้นตัวที่หารเนี่ยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นตัวกลับของมัน 2 ก็มีตัวกลับเป็น1ส่วน2นั่นเองนะคะ เราก็คูณด้วย1ส่วน2นะคะ คูณด้วย1ส่วน2จากนั้นก็การคูณเศษส่วนก็คือการนำเศษคูณกับเศษส่วนคูณกับส่วนเราจึงได้ว่า 22 1 เอ้ย ขอโทษทีค่ะ 1คูณกับ11หรือ11คูณกับ1นะคะ ก็ได้ 11 เหมือนเดิมและ10คูณกับ2ก็ได้20นะคะ ทีนี้นะคะ เราเนี่ยต้องการคำตอบให้เป็นทศนิยมเหมือนเดิม ถ้าเราต้องการคำตอบให้เป็นทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูค่ะ เราสามารถนะคะ เปลี่ยนตัวส่วนตัวนี้นะคะ ให้เป็น10ได้ไหม เป็น100ได้ไหม เป็น1,000ได้ไหม จำได้ไหมคะแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็นทศนิยมอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้นะคะ นักเรียนดูค่ะ ส่วนมันเป็น20 20เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนมันเป็น10 มันต้องหาร2ใช่ไหมคะ แต่ว่า11หาร2เนี่ยมันไม่ลงตัวใช่ไหมคะ ครูก็เลยจะไม่เปลี่ยนมันเป็น20 แต่ครูจะใช้การเปลี่ยนมันเป็น100แทนนะคะ ถ้า20จะเปลี่ยนเป็น100ก็คือต้องคูณด้วย5นะคะ ถ้าคูณด้วย5ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ มันก็จะไม่มีปัญหาเราก็เริ่มเลยค่ะ ครูจะคูณด้วย5ทั้งเศษและส่วนนะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น100คูณ5ทั้งเศษและส่วนนะคะ เราจึงได้เท่ากับ55นะคะ ส่วน20คูณกับ5ก็คือ100นะคะ ทีนี้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนที่มีส่วนเป็น100แล้วคือ55ส่วน100แล้วก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนตัวนี้ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ถ้าส่วนเป็น100แสดงว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ข้อนี้จึงตอบว่า0 0.55 นั่นเองนะคะ ก็จบค่ะ จริงๆข้อ การทำโดยวิธีนี้ไม่ได้ยากนะคะ แค่ ถ้าเกิดต้องการเขียนให้ละเอียดเนี่ยมันจะเขียนยาวหน่อยนะคะ จริงๆ แต่เราสามารถเขียนลัดได้ แต่ครูกลัวนักเรียนไม่เข้าใจครูก็เลยเขียนให้ละเอียดนะคะ มันก็เลยยาวนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้น 1.1 หาร 2 นะคะ จึงมีคำตอบเป็น 0.55 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ 0.74 หารด้วย 5 0.74 หารด้วย 5 นะคะเอาเริ่มกันเลยนะคะ 0.74 หาร 5 ก่อนอื่นเลยนะคะ เปลี่ยนตัวที่เป็นทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อน เจ้า 0.74 เนี่ยเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะคะ จะได้เท่ากับ 74 ทศนิยมส่วนทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนก็จะเป็น 100 นั่นเองนะคะ แล้วหารด้วย 5 นะคะ จากนั้นก็เริ่มเลยค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แต่ อย่าลืมค่ะ ตัวตั้งเป็นตัวเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ แล้วก็คูณด้วยตัวกลับของ 5 นะคะ ก็คือ1ส่วน5นั่นเองนะคะ หรือกลับเศษเป็นส่วนที่เราเคยท่องกันนั่นเองนะคะ ก็เป็น1ส่วน5นะคะ เราจึงได้ว่านะคะ1คูณกับ74ก็ได้74นะคะ5คูณกับ100ก็ได้500ทีนี้ข้อนี้เราก็พยายามเปลี่ยนให้มันเป็น10เป็น100เป็นพันคือตัวส่วนนะคะ เราจะพยายามเปลี่ยนตัวส่วนเนี่ยให้เป็น10เป็น100เป็นพัน ถ้าครูใช้วิธีการหารเนี่ยครูก็ต้องหารด้วย5ใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่ลงตัวนะคะ ตัวนี้หาร5ถ้าหาร5จะให้เป็น100เนี่ยมันยากไม่ลงตัว ถ้านั้นครูทำให้เป็นพันเลยแล้วกันนะคะ เพราะ500คูณด้วย2เนี่ยจะกลายเป็น 1,000 ตัวนั้นตัวข้างบนคูณ2ก็ไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นครูจะคูณ2ทั้ง เศษและส่วน จึงได้ว่า 74 คูณกับ2นะคะ ได้เท่าไหร่ 4คูณ2เป็น8นะคะ2 74 ก็ได้148นะคะ500คูณกับ2ก็เป็น 1,000 โอเค นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้ว่า148ส่วน 1,000 เอ๊ะ ส่วนเป็น 1,000 มี0อยู่3ตัว ถ้าเกิดนำมันไปเขียนในรูปของทศนิยม ก็จะได้ว่าทศนิยม3ตำแหน่งนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ ตัวเลขมาเขียนก่อนเนาะมีเลข1มีเลข4มีเลข8จะทำให้มันเป็นทศนิยม3ตำแหน่งมีเลขอยู่3ตัวพอดี ดังนั้นก็ต้องใส่จุดไว้ข้างหน้าค่ะ ถ้าใส่จุดไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็เติม0ไป1ตัวนะคะ ดังนั้นนะคะ 0.74 หาร 5 นะคะ จึงได้คำตอบว่า 0.148 เป็นคำตอบสุดท้ายเสร็จสิ้นค่ะ ข้อนี้ โอเคไหมคะ ถ้าคนไหนไม่ทันก็ให้นักเรียนนะคะ stop คลิปนะคะ แล้วค่อยๆเปิดไปทีละนิดนะคะ ดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่3นะ ข้อที่3จะเพิ่มเลเวลความยากมานิดหนึ่งนะคะ ข้อที่3นะคะครูยกตัวอย่างใน แบบฝึกหัดที่ 2.9 นะคะมา ดูค่ะ 45.05 หารด้วย 17 นะคะ 45.05 หารด้วย 17 เราก็เปลี่ยน 45.05 ค่ะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งดังนั้นเศษส่วนก็จะเป็นส่วน 100 นะคะเราก็เอาตัวเลขทั้งหมดนะคะ มาเขียนเลยค่ะ มีเลข 4 5 0 5 ไม่ต้องเอาจุดมานะคะ แล้วส่วนก็คือ 100 นะคะ เราก็จะได้ว่า 4,505 นะคะ ส่วน 100 หารด้วย 17 โอเคค่ะ จึงได้เท่ากับ เริ่มเลยค่ะ 4505 ส่วน 100 เราใช้วิธีการเปลี่ยนหารนะคะ เป็นคูณ ส่วนกลับของเจ้าตัวนี้ก็คือ 1 ส่วน 17 ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คูณด้วย 1 ส่วน 17 เข้าไป 1 ส่วน 17 ข้อนี้นะคะ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ดังนั้นตัวเศษนะคะ เป็น 4,505 เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวส่วนเนี่ย 17 คูณกับ 100 นะคะ 17 คูณกับ 100 ก็ได้ 1,700 พอดีใช่ไหมคะ ก็คือ 17 แล้วเติม 0 ไปอีก 2 ตัว ตรงนี้มี 0 2 ตัวนะคะ ก็ได้เท่านี้ ทีนี้ตัวนี้นะคะ เราจะต้องทำมันให้มีส่วนนะคะ เป็น 10 เป็น 100 หรือเป็น 1,000 นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนมันไปเป็นจุดทศนิยมนั่นเอง ข้อนี้นะคะ พอดีว่าโจทย์เขาเนี่ยสร้างมาให้เราแล้วให้มันเป็นตัวเลขที่สวยงามดังนั้นข้อนี้ถ้านักเรียนลองเอา 17 หาร 17 หาร 1,700 มันก็จะมีค่าเท่ากับ 100 ถูกไหมคะ แล้วลองเอา 17 ไปหาร 4,505 ดูซิว่าจะลงตัวหรือเปล่า ซึ่งเมื่อครูหารดูแล้วนะคะ มันลงตัวพอดีนะคะ ลงตัวเป็นเท่าไหร่ ลงตัวเป็น200 200 200 200 265 นะคะ ซึ่งครูตั้งหารแล้ว แต่ครูจะไม่ตั้งหารให้นักเรียนดูนะคะ มันจะคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไป ครูก็เลยจะคูณด้วย 17 เอ้ย ไม่ใช่ ครูก็เลยจะหารด้วย 17 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ หารแล้วมันได้ 200 นะคะ 65 ส่วนข้างล่าง 17 หารกับ 1,700 แน่นอนค่ะ มันได้ 100 ดังนั้นตัวเลขของเราก็กลับมาเป็นตัวเลขที่ดูง่ายๆแล้วนะคะ คือ 265 ส่วน 100 ถ้าส่วนเป็น 100 นะคะ ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเอง เราก็เอามาเขียนเลยค่ะ เท่ากับ 2 6 5 ทศนิยม 2 ตำแหน่งจุดก็ต้องอยู่ระหว่าง 2 กับ 6 ก็เลยเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 3 นี่นะคะอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะที่ 2.9 หน้าที่ 78 ที่ครูกำลังจะสั่งพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถนำไปทำได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หัดทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ ในหน้าที่ 78 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 2.9 นะคะ ซึ่งเมื่อมันมีอยู่ 6 ข้อนะคะ ซึ่งครูได้พาทำไปแล้ว 1 ข้อคือข้อ 3 เมื่อกี้นะคะ นักเรียนลองไปดูนะคะ ว่ามันตรงกับข้อไหนในแบบฝึกหัดที่ 2.9 นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ